มื้อนี้ก็ บ่บ่เก่งดอกลุงก็ มาหามามอบทุนการศึกษาให้
จ้ะ
มามอบทุนการศึกษาให้ ส่วนหนึ่งไว้ถ้าเป็นค่า ร่ำค่าเรียน ค่าใช้จ่ายต่างๆปัจจุบันนี้มหนึ่งสิไปเรียนต่อไส
หนองแวงจ้า
หนองแวง
เป็นโรงเรียนมัธยมอยู่ข้างนอกนะครับแนวทางเข้ามา
อ๋อ หนึ่งมหนึ่งถึงมหกเลยแม่นบ่
จ้ะ
อืมอยู่หนองแวง ฝันเห็นพ่อจักเที่ยบ่
บ่ บ่จ้า
แต่ลุงก็บ่เห็นลุงเห็นสองเที่ย <laughs> บ่แม่นเราบ่เห็นดอกเห็นสองเที่ยเห็นแวบๆมาก็มานั่งก้มหน้าแล้วก็ไปแล้วมื้อนี้ก็มานอนนำมานอนนำเอามานอนลงปุ๊บก็เอาผ้าเอาเสื้อปิดหน้าแล้วก็นอนไปเรื่อยบ่เว้าบ่จานั่งจังซี่เลย เรียนต่อที่หนองแวงอีหลาอยากเป็นหยังไงขึ้น ตั้งใจอยากเป็นอีหยัง
นักร้องจ้า
อยากร้องเพลงบ่
จ้ะ
ไปเป็นนักร้องนำลุงบ่ ฮะ
แสดงว่าเว้าอยู่นี่เสียงดีเด้อนี่
ไปไปเป็นนักร้องนำลุงบ่ไปอยู่ค่ายนำลุงเลย พี่น้องอยากฟังเพลงก็หยังนี่ไปร้องเพลงพ่อเลยเพลงพ่อลุงเฮ็ดไปบักหลายนึง ไปร้องเพลงพ่อให้พี่น้องฟัง ยามมีโอกาสมีงานเฮากับจังไปงานอีหลาก็อยู่บ้านลุงสิเที่ยวมาหาก็ได้
จ้ะ
เนาะ แต่ว่าบ่ให้ไปอยู่นำหมอลำเด้ บ่อยากให้ไปอยู่นำหมอลำแล้ว <laughs> เดินทางดู ลุงเป็นห่วงบ่เอาแล้ว นะครับก็บ่แน่ดอกแล้วแต่วาสนาเนาะหมอลำก็ซุมื้อนี้นี่ถือว่า หมอลำนี่ก็สุดยอดแล้วเด้ ผู้ใดได้เป็นหมอลำนี่ มันบ่คือตะกี้แต่ก่อนเนาะเพิ่นว่าตะกี้หมอลำมันทุกข์มันยากเต้นอยู่เต้นกินลำกิน มันบ่แม่นหรอกครับมันอยู่ที่ความคิดเฮามากกว่าแม่นบ่อาจารย์อ้นซุมื้อนี้ หมอลำนี่เฮ็ดให้มีการมีงานมีรายได้เลี้ยงชีพเป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกแขนงหนึ่งที่ น่าภูมิใจนะครับหมอลำคือนิ้วเนี่ยก็น่าภูมิใจ ขึ้นบ่ส่วนมากผมบ่ให้ร้องเพลงนี่นอกจากหมอลำไผสิว่าหยังก็สร้างเฮาหากินนำวัดนี่ล่ะบ่ต้องเข้าผับดอกผมว่าจังซี่เด้ หากินน้ำพาน้ำเจ้านี่มันสิเบิดแนวกินผมว่า เป็นหมอลำ บัดที่นี่เดี๋ยวไปเป็นนักร้องนำลุงเนาะเป็นนักร้องนำลุง
จ้ะ
บัดที่นี่พี่น้องครับถ้าพี่น้อง เอ็นดูน้องนะครับเอ็นดูน้องเมตตาน้องอีหลาเล่น Facebook บ่
เล่นจ้ะ
Facebook ชื่อว่าจั่งใดฮึเปียโนนุชลีใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะลุงจะดูนะครับ นุชลี
ถามน้องแหน่จ้า พ่อมาหาน้องบ่
พ่อบ่ได้มาครับถามแล้วพ่อบ่ฝันพ่อจักเที่ยมันบ่
จ้ะ
น้องอายุจักปีจ้า
สิบสองจ้ะ
น้องอายุสิบสองปีอันนี้บ่ลูก
จ้ะ
อ๋อเป็นเพื่อนกันได้ยังนี่ เมื่อก่อนถึงเมื่อวานนี่แต่โดนแล้วโอ้ยแต่เล็บโตนแต่โพดรูปอีพ่อ นี่นะครับ Facebook น้องครับ Facebook น้อง ใครอยากติดตามนะครับใครอยากถามข่าวใครอยาก ช่วยเหลือหรือว่าเอ็นดูน้องในส่วนต่างๆนะครับถ้าจะมีขนมเกี๊ยบกุ้งนะครับอยากส่งมาให้น้อง มีปากกาดินสอนะครับกับเฟซนี้ได้พี่น้องเด้อหรือว่าเดี๋ยวผมจะไปแชร์เฟซน้องไว้นะครับที่หน้า Facebook ผมนะครับอ่าส่วน ค่าขนมนมเนยนะครับพี่น้องหาน้องได้เลยนะครับหรือว่าก็แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่พี่น้องบ่ให้ก็บ่เป็นหยังทักมามาคอมเมนต์มาถามข่าวเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะพาไป เป็นศิลปินที่ค่ายผม นะครับเป็นศิลปินเดินตามรอยพ่อเดี๋ยวไปร้องเพลงของพี่นิวของพ่อนิว นิวมุกดาในพี่น้องได้ฟัง อาจารย์อ้นมีหยังสิบอกกับหลานสาวบ่
เอา sample จักหน่อยแหน่เพลงนี้ ฟังเพลงไหนได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ อีหล่ามักร้องเพลงลูกทุ่งแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ร้องเพลงลูกทุ่งศิลปินที่ชื่นชอบผู้ใด
แอน อรดีจ้ะ
ศิลปินที่ชื่นชอบน้องแอนอรดี พี่แอนนี่อาแอนนี่ ไอ้ก็ถือว่าเป็นศิลปินคนหนึ่งเคยร้องเพลงกับพ่อเด้อีหล่าเคยฟังบ่
จ้ะ จ้ะ
เพลงไอ้แอนอรดีนะครับน้องแอนกับไอ้นิว เพลงลูกสาวเดียว แล้วก็เพลงลางสมอง
ล้างสมอง
อ่าเรื่องเคยเคย featuring กันไว้กับพี่นิวแต่สิได้ถ่าย เอ็ม วี แล้วแต่ว่า แอนกับงานกับหลายนิวกับงานหลายเชื่อไหมว่าโปรเจกต์ไอ้ลูกสาวเดียวเนี่ย จะถ่าย เอ็ม วี กันแล้วแต่ว่าไม่มีเวลาทั้งคู่ต่างคนก็ต่างมีภารกิจมีงานรอจังหวะรอโอกาสอยู่นะครับกับบ่ได้ถ่ายก็จนถึงทั้งสี่ละน้องก็น้องก็เสียไปก่อนก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวผมมีลูกสาวแล้วผมสิดูแลแทนแทนนิวแล้วก็นิวเสียไปแล้วเฮาก็สิคือว่าแหละครับเราจะทำเท่าที่เราทำได้แต่ว่าเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับ อ่าหลังจากนี้ผมก็จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้น้อง หยิบยื่นสิ่งดีๆให้น้องรวมทั้งพี่น้องแฟนคลับพี่น้องที่ เป็น เอฟ ซี ของนิวเป็น เอฟ ซี ของ น้องเปียโนฝากสนับสนุนน้องน้ำแน่เด้อครับเด้อความเคลื่อนไหวต่างๆ ผ่าน Facebook ผม ไม่ได้ยินครับ หึ มันเสียงรถอะไรนะ
ว่าบ่แม่นหยังมันตัดคอมพิวเตอร์มันตัด
บ่ บ่เคยครับบ่เคยฮะ
เคยเคยเคยพ้อกันจักเทื่อบ่
เคยอีหล่าเคยพ่อเคยเจอพ่อเทียบ่
เคยเทื่อเดียวจ้ะ
เคยเทียเดียวแต่โดนไปลูก
โดนแล้วจ้ะ
อยู่ไสพ่อ
พ่อพ่อกันอยู่ไส
งานกาชาดจ้ะ
โอ้งานกาชาดก็สิว่าง สองสาม ปีนี่มั้งแม่นบ่เพราะว่าพี่สาวอั่นลุง
จ้ะ
กาชาดก่อนโควิด
เป็น อยู่สภากาชาดติดติดต่อนิวมาอยู่
ก่อนโควิด
ท่านเป็นเลขาท่านผู้ว่ามา สองสาม เทื่ออยู่มามาเที่ยหนึ่งมารับงานอยู่หมก เพิ่นมาสองคนกับอั่นผู้จัดการเพิ่นเพิ่นบ่บอกในห้างเด้
อืม
เรื่องว่าพี่สาวในห้างนี่เป็นนั่นสภากาชาดอยู่นี่เขาถ่ายรูปไปไอ้เจ้าคือหูว่าซั่น <laughs> เจ้าคือฮู้ว่าซั่นเพิ่นลักรับงานนั่นนะเพิ่นลักรับงานนั่นนะตัวกูบ่ได้ดอกซั่นดอกนะครับอยู่บ่ได้กับพ่อก่อนโควิดเนาะลูกเนาะแม่นบ่อืมก่อนโควิดอีหล่าก็ฮักพ่ออยู่แม่นบ่
จ้า จ้า
ฮักพ่อบ่ได้เครียดได้หยังแม่นบ่ลูก
จ้า
ฮักพ่ออยู่อีพ่อก็มีก็เงินให้อีหล่าใช้แหน่บ่เคยมีบ่ดีใส่มือใส่หยังอยู่เด้เนาะ
จ้า
บ่เป็นหยังดอกลูกบ่เป็นหยังดอกถือว่าตั้งแต่เท่าที่ลุงเข้าใจก็คือพ่อก็ไปอยู่ทางพุ่นแม่นบ่ล่ะไปอยู่ทางพุ่นบางเที่ยพ่อก็ไปลำไปการไปงานพ่ออาจสิบ่ได้มีเวลามาเบิ่งแยงอีหล่าปานใดบ่ได้มา take care บ่ได้มา support อีหล่าปานใดก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวหลังจากนี้ล่ะพี่น้องเฮาแฟนเพลงลุงนี่ล่ะสิเบิ่งแยงกันไปลุงก็บ่ได้ลุงก็บ่ได้สัญญาดอกว่าต้องให้มัน perfect แต่ลุงก็สิพยายามเฮ็ดให้มันดีเฮ็ดให้มันดีเดี๋ยวชอบเพลงแอนอรดีเพลงหยังเพลงของพี่แอนมันก็สิคิดโดนได้กันว่ามักนะสวัสดีทั้งแปดร้อยห้าสิบท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพลงอีหยังอีหล่ะอีหล่ามักเพลงหยังหรอแวบแวบ
เสียงจากสาวลาวจ้า
เสียงจากสาวลาวต้นฉบับเป็นนกพรพนาหรือจิ๋วอมรรัตน์นะครับตอนนี้กลับมาใส่ซื้อนกพรพนาแล้วนะครับเป็นอีกศิลปินท่านหนึ่งที่ร่วมมาอะไรกับคุณนิวนางน้องนิวทั้งโอนเงินมาให้ทั้งทำดอกไม้พวงหรีดมาให้เพิ่นก็เสียใจขึ้นกันนะครับกลุ่มนกพรพนากลุ่มพี่สอนสินชัยมื้อนี้เสียงจากสาวลาวเดี๋ยวผมใส่พี่น้องฟังเสียงสดๆแต่ว่าเด็กน้อยป
อยู่อมรรัตน์
หกเนาะพี่น้องเนาะต้นทุนหรือว่าการฝึกฝนก็ยังไม่แข็งแรงแต่ว่าถ้าพื้นฐานเสียงดีเดี๋ยวลุงสิพาไปจัดการลุงสิพาไปซ้อมไป
เอาจักหน่อย
เทียนเอาจักหน่อยเอาจักหน่อยอะเอาไม้สบายไกลๆลูกเออประมาณนี้แหละคือถือไม้นี่ไหมอืม
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากอ้ายละฝั่งไทยถึงสาว ฝากมากับเฮือหางยาว วางจดหมายละกินใจสาวลาว คิดฮอดแต่เจ้าละผู้บ่าวฝั่งไทย งานไหว้พระธาตุพนมอ้ายพาเดินชมจนสาวลาวอิ่มใจ จากมื้อนั้นคิดฮอดบ่ไหวได้แต่ฝันคิดฮอดบ่าวไทย ย้านเดย้านใจอ้ายสิลืมสาวลาว ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าว เบิ่งลำโขงคดโค้งไหลลงยาวยาวย้านคือหัวใจผู้บ่าวย้านคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย
โอ้ยม่วนม่วน
ปหกได้
ซ้ำนี่บ่เป็นย่องเด้ครับบ่เป็นย่องเด้เด็กน้อยปหกลองในซ้ำนี่ มีลูกคอ มีมีปลายเสียงมีหางเสียงนี่ต่อเติมได้ไม่ยาก แต่ว่าลุงสิบ่ให้ไปค่ายไหนนอกจากฮักดีเรคคอร์ด คันไปค่ายเงินนี่พี่น้องก็สิว่าจมให้ลุง <laughs> บ่ได้อันนี้คือเพชรต้องจองไว้แล้วต้องจับจองไว้แล้วนะครับก็นี่ล่ะบ่แม่นว่าที่ที่บอกพี่น้องฟังนี่เป็นว่าเออเอากระแสน้องเอาอย่างนี้ครับ ด้วยความรักเอ็นดูจริงๆน้องลูกนิ้วกระซ้ำลูกผมน้องหลานผมเพราะว่าผมก็หักนิ้วกับน้องชายคนหนึ่งทั้งว่าโอนนั่นเสียหักมันมันอยู่มันกินน้ำกันพี่น้องหลายคนอาจจะเห็นผมโพสต์ อ่านู่นนี่นั่น หนึ่งแหละครับคือคิดถึง รักผูกพันมันอยู่ในหัวไหมมันเห็นทุกอย่างไหมครับเห็นเห็นสู้อริยบทไหมพี่น้องมันสิเลื่อมในอย่างไหนคนเฮาเนาะมันบ่แล้วคนบ่ดีอีหลี เขาบ่คิดฮอดเด้ ถ้าคนไม่ดีเราไม่คิดถึงเราก็จะไม่มาอย่างนี้ด้วยอ่าเราก็จะไม่ไปถามว่าลูกผู้ใดอยู่ไส อ่าผู้นี้อยู่ไส เราไม่ได้ว่าเลยแต่ลูกสิบลูกเก้าลูกพัน ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวตรงนั้นหรอกครับ